พอ
ว่าขอ high note หน่อย
เอวลั่นปัด
เอวลั่นปัด
ได้ไหม
high note เหรอ
High note ด้วยเฮลลันปัดเต้นคาน้ำนม
ค่าน้ำนม
จินตลีลาประกอบพระจันทร์เสี้ยว
ทุกคนเราเคยเต้นไปแล้วว่าจันเซียวจะไม่เต้นเราเคยเต้นไปแล้วนะคะ
อ่า
ใช่เอ็นดู
เอ็นดู อ่าพร้อมไหมเอาเอาเพลงอะไรก่อนดีกว่า
เอาเพลงอะไรก่อนดีกว่าตอนนี้
อ่ามา
ควบสองไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
ลองได้ไหมเอวลั่นปัด
งานเต้น
เคยเคยได้ยินค่ะแต่ว่าแบบไม่เคยว่าไม่รู้ว่าต้องแบบว่า
แต่ทีมงานเตรียมเพลงไว้ด้วยนะ คอคลอลอง อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โห
หรือเมรีเมรีเมรีคือเพลงอะไรเอ่ย มีไหมเอ่ย ขำอีกโอเค
ทุกคนพอแล้วทุกคนเมรีเราก็เคยเห็นไปแล้วไงเราไม่ต้องเอามันกลับมาก็ได้
อ่ายังไงพร้อมเพลงไหน มีระหว่าง เมรีเอวลั่นปัดกับอะไรกันหนึ่งนะ ทุกคนอย่าแกล้งน้อง
ใช่ค่ะทุกคนอย่าแกล้งหนู
อ่า
ไม่ต้องเลยเพลง
คอแห้ง
เอ่มเอ่มเอ่ม
สะกดใจเลยค่ะ
เธอน่ารักได้ไหมคะ เกินต้านได้ไหมคะ
กับข้าว
เกินต้าน
ได้
สิบห้าวิใช่ไหมสิบห้า
ใช่ น้องขอเกินต้านได้ไหมทุกคน เกินต้านทุกคนรู้จักไหม
อยู่ดีมันขึ้นมาในหัว
อ่าขึ้นมาในหัวเลยเกินต้าน แต่ต้องลองไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ่าพร้อมไหม
เต้นเหรอ
พร้อมอ่ะสิบห้าวิพอเดี๋ยวเราจะ
หรือว่านั่งได้ไหมหรือตูต้องยืนด้วย
นั่งนั่งได้ไหมทุกคน
นั่งเต้นไง ชิวๆไม่ได้ด้วยใส่หน้า
เออแฟนคลับบอก
โอ้โห
อ่ะอ่ะนี่ทีมงานไม่ได้แกล้งนะคนเนี้ยแฟนคลับแกล้งสุดๆไปเลยอ่ะมา
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านทำไมไว้ฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
เย้น่ารักมากนะครับอ่า
อ๋อเพราะว่าพี่เขาเปิดคอหนูก็ว่าเอ๊ะ